โอ้โห น้ำหยดน้ำย้อยครับ น้ำตกผาลี่ครับ เป็นร่องหินไป สวยงามแท้เลย ต้องค่อยๆเดินครับ โอ้ สวยงามเลยครับ อู้ อ๋อ อู้ โอ้ อ๋อ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป โอ้ย สวยงามครับ อ๋อ อืม ลึกปะวะ ข้ามไปนี้ดีกว่าวะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย สวยงามสุดๆ อือหือ โอ้ โอ้ ถ้าน้ำหลากมากบ่ได้ครับแบบนี้ โอ้ย สวยแท้วะ อ๋อ นี่ โอ้โห น้ำหยดน้ำย้อยครับ อ๋อ โอ้ย น้ำตกผาลี บ้านโคกกว้าง ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเอา นี่ครับ น้ำหยดน้ำย้อย โอ้โห โอ้ เฮ้ย สวยงามครับ โอ้โห ต้นไม้ ไปได้อีกครับ อันนี้น้ำลึกคิดว่าน้ำลึก ไปข้างๆวะ โอ้โห เออ สวยแท้วะ อื้อหือ อ๋อ สวยแท้ๆ อึ๊บ อื้อหือ นักท่องเที่ยว กินแล้วทิ้ง อ๋อ อ๋อ น่าจะสูงสิบกว่าเมตรนะนี่ครับนี่ น่าจะสิบสามเมตร อ๋อ อื้อหือ สวยงามครับ โอ้ย งาม โอ้ย โอ้ย โอ้ สวยครับสวย อ๋อ โอ้ อ๋อ เนาะ โอ้ย ข้ามไปบ่ได้ครับ คิดว่าน้ำลึก ไปนั้นได้บ่วะ อ๋อ โอ้โห โอ้บ่ได้เอาไม้มานำวะ ย่านโทรศัพท์เปียกเลย ลึกไม่ลึก โอ้ โอ้ งามแท้วะเฮ้ย อื้อหือ โอ้ สวยงาม อื้อหือ โอ้ โหดขึ้น โอ้ มีห้างแตนผมวะ อ๋อ